ประวัติหลวงปู่หมุน ในหมู่ของเกจิอาจารย์รุ่นเก่า ชื่อของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล เป็นอีกหนึ่งครูบาอาจารย์ที่มีการพูดถึงในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เป็นกลุ่มพระภิกษุสายเหนือโลก มีเรื่องราวอภินิหารถึงขนาด มีตำนานการพาลูกศิษย์หายตัวจากศรีสะเกษมาปรากฏตัวที่กรุงเทพ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล เกิดในสกุลศรีสงครามหรือแก้วปักปิ่น ถือกำเนิดเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 5 ปีชวด พุทธศักราช 2437 ณ บ้านจาน อำเภอกันทารม จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อดี มารดาชื่ออ้วมีอาชีพทำไร่ทำนา เป็นเด็กยากจน แต่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ต่อมาบิดามารดาเห็นแววทางด้านพระพุทธศาสนา จึงให้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ1 ปี และนำไปฝากกับพระอาจารย์ศรีดาเจ้าอาวาสวัดบ้านจาน ซึ่งเป็นพระที่เชี่ยวชาญด้านกรรมฐานและมีวิชาอาคมที่เก่งมาก ในปีพุทธศักราช 2460 ขณะอายุได้ 23 ปี ได้เข้าอุปสมบทหมู่จำนวน 9 รูป โดยหลวงปู่เป็นรูปที่ 9 โดยมีโยมลุงของท่านเป็นเจ้าภาพ โดยมีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพียงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และหลวงพ่อผุยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่า ทิตสีโล แปลว่า ผู้มีศีลตั้งมั่น จากนั้นได้ศึกษาวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆ ในแถบนั้นเป็นเวลา 4 ปี ก่อนออกแสวงหาครูบาอาจารย์อื่นๆ เพื่อศึกษาคันธทุระและวิปัสสนาธุระในชั้นที่สูงสูงขึ้นไป ปีพุทธศักราช 2464 หลวงปู่หมุนเริ่มออกศึกษาแสวงหาประสบการณ์โดยได้ร่ำเรียนทั้งเวทวิทยาและสมถกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายสำนัก การเดินทางในสมัยนั้นเป็นที่ลำบากยากเย็น ต้องเดินเท้าเปล่าผจญภัยจากผีป่าหรือสัตว์ร้ายนานับประการ แต่หลวงปู่มิได้ย่อท้อ ได้เดินทางไปศึกษาวิชาอาคมที่สำนักตักศิลาแห่งบ้านจิกใหญ่ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี กระทั่งศึกษาคัมภีร์มหาพุทธาคม อันเป็นแม่บทของคัมภีร์ปฐมัง คัมภีร์อิทธิเจ คัมภีร์มหาราช คัมภีร์ตรีนิสิงเหตุ ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งอำนาจจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำราพิชัยสงคราม เช่น คัมภีร์นิติประกาศิต คัมภีร์ธนูรเวทว่าด้วยการแต่งเครื่องครอบมนต์ในสงคราม เป็นต้น ในช่วงปี 2475 ถึง 2482 เมื่อหลวงปู่สำเร็จการศึกษาวิชาการต่างๆ ก็เก็บบริขารออกธุดงค์ป่าผ่านถิ่นทุรกันดารในชนบทโดยเท้าเปล่ามายังกรุงเทพ ในระยะแรกหลวงปู่เข้าพักที่วัดเทพธิดาราม เป็นการชั่วคราว โดยมีครูทองอิน เป็นครูสอนของวัดเทพธิดาราม เป็นผู้เอื้อเฟื้อจัดหาที่พำนักให้ ท่านได้ให้หลวงปู่อยู่ที่วัดอรุณราชวราราม พำนักอยู่กับพระพิมลธรรมนาถ ศิษย์สายสมเด็จพระสังฆราชแพ้ โอกาสนี้หลวงปู่ได้ร่ำเรียนวิชาคัมภีร์มูลกัจจายสูตร ซึ่งเป็นหลักสูตรโบราณอันเก่าแก่ของคณะสงฆ์ไทยที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นตำราที่ละเอียดลึกซึ้ง แตกฉานพระบาลีว่าด้วยคัมภีร์อรรถกถายากยิ่งที่จะมีผู้เรียนได้สำเร็จ ปัจจุบันวิชานี้ได้ยกเลิกไปแล้ว หลวงปู่หมุนได้เข้าสอบวิชามูลกัจจายนั้นตรงกับสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งการสอบในสมัยนั้นมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประธาน และสมเด็จพระสังฆราชแพ้ เป็นประธานกรรมการฝ่ายสงฆ์และพระเถราจารย์เป็นผู้ทดสอบด้วย โดยมีการถามตอบแบบมุขปาฐะปากเล่า ถ้าถามตอบบาลีผิดเกิน 3 คำให้ปรับเป็นตกทันที ด้วยความรู้ความสามารถที่แตกฉานในคัมภีร์หลวงปู่สามารถสอบได้เปรียญธรรมถึง 5 ประโยคในคราวเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นหลวงปู่ได้ใช้วิชาความรู้อย่างคุ้มค่า โดยได้เป็นครูสอนมูลกัจจายอยู่ที่วัดหงส์รัตนารามฝั่งธนบุรี เป็นเวลานานหลายปี มีลูกศิษย์มากมาย นอกจากนี้ในช่วงหนึ่งหลวงปู่มาพักกับสมเด็จพระสังฆราชแพที่วัดสุทัศน์ และได้ศึกษาวิชาบางอย่างกับสมเด็จพระสังฆราชแพอีกด้วย จากนั้นก็เก็บบริขารเดินธุดงค์ติดตามพระอาจารย์ทองดี ที่มาจากอำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย ธุดงค์ไปทางภาคเหนือเข้าเขตพม่าเป็นเวลา 1 ปี จากนั้นก็เดินเท้าเปล่าลงภาคใต้ไปพำนักกับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ เพื่อปฏิบัติกรรมฐานและแลกเปลี่ยนวิชาอาถรรพ์เวทมนต์กับพระอาจารย์ทิมอยู่ประมาณปีกว่าๆก่อนธุดงค์เข้าเขตประเทศมาเลเซีย เพื่อจะเรียนวิชากับพ่อท่านคน วัดบางแส ใช้เวลาธุดงค์อยู่ถึง 7 วัน แต่ไม่พบจึงตัดสินใจกลับวัดช้างให้ ต่อจากนั้นก็ได้เรียนวิชาจากพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้ของที่ระลึกจากพ่อท่านคล้ายคือช้างหมากเม็ดใหญ่เป็นที่ระลึก จากนั้นก็เดินธุดงค์เรื่อยมาจนกลับสู่เขตอีสานอีกครั้งและได้พบกับหลวงปู่ศรี ฉันทสิริในป่าแถบ จังหวัดหนองคาย และได้วิชาลบผงสีจากหลวงปู่ศรี ซึ่งได้รับสืบทอดมาจากสมเด็จพุทธาจารย์โตวัดระฆังโฆสิตาราม ช่วงที่ท่านธุดงค์แถบอุบลราชธานีได้พบกับหลวงปู่มั่น และขอเรียนข้อวัดปฏิบัติในพระกรรมฐาน แต่ไม่ได้ร่วมคณะธุดงค์ เพราะท่านอยู่นิกายมหายาน หลวงปู่เคยเล่าประวัติในช่วงธุดงค์ให้กับพระภิกษุที่เป็นหลานของท่านว่า เคยได้เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นอยู่พักหนึ่ง ในช่วงที่หลวงปู่ต้องการเจริญสมณธรรม เป็นธรรมอันล้ำลึกยากยิ่งที่ผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงจะล่วงรู้ถึงอารมณ์ของวิปัสสนานี้ได้ หลวงปู่หมุนได้อยู่ปรนนิบัติรับใช้พระอาจารย์มั่นอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็แสวงหาความวิเวกเพื่อประพฤติปฏิบัติต่อไป จนกระทั่งหลวงปู่แตกฉานเชี่ยวชาญ ครั้งนั้นหลวงปู่หมุนได้ศึกษาธรรมจนที่สหธรรมิกที่เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่น รู้จักสนิทสนมกับหลวงปู่ทุกองค์ เช่น หลวงปู่แหวน สุจินโน เป็นต้น ในตอนที่หลวงปู่หมุนไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่น ท่ามกลางศิษย์สายกองทัพธรรม ในขณะสนทนาธรรมหลวงปู่มั่นได้ปรารภกับหลวงปู่หมุนว่า ท่านหมุน ท่านเก่งพอตัวอยู่แล้ว หากไม่เจอกันหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปริยัติ ปฏิบัติและปฏิเวทให้สอบถามท่านแหวนได้ เพราะเขาเก่งมาก หลวงปู่มั่นได้มอบของที่ระลึกให้หลวงปู่หมุนสองอย่างคือแผ่นจานอักขระใบลาน ม้วนเป็นลูกอมกลมๆ เขียนเป็นภาษาขอมว่าเยธัมมาเหตุปภวาและอื่นๆ เป็นต้น และธนบัตรรัชกาลที่ 8 พร้อมลายเซ็นหลวงปู่มั่น ภายหลังหลวงปู่ได้มอบให้โยมแม่ท่านไป ต่อมาหลวงปู่มีความกังขาสงสัยในกรรมฐานในเรื่องของจตุธาตุวัฏฐาน ซึ่งเป็นเรื่องของการปฏิบัติในธาตุทั้งสี่เป็นมูลฐานของอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ จึงได้เดินทางไปกราบของความรู้เพิ่มเติมจากหลวงปู่แหวน สุจินโน ก็ได้รับความกระจ่าง จากนั้นก็ธุดงค์ต่อไป ท่านยังได้ร่ำเรียนวิชาจากพระอาจารย์สิงห์วัดป่าสาละวัน หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา ต่อมาไม่นานก็ได้ร่ำเรียนวิชามีดหมอมหาปราบจากหลวงพ่อคำวัดเขาแก้ว และหลวงพ่อเงินวัดมะปรางหลวง ซึ่งวิชานี้หลวงพ่อเดิม พุทธสโรวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ก็เรียนจากหลวงพ่อคำและหลวงพ่อเงินเช่นกัน นอกจากนี้ในช่วงที่หลวงปู่ธุดงค์มาสู่ภาคตะวันออกแถบจันทบุรี ท่านได้พำนักอยู่กับหลวงพ่อสอนวัดเสิงสร้าง กระทั่งหลวงพ่อสอนไว้ใจให้วิชาอาคมและครอบครูให้กับหลวงปู่หมุน นับเป็นหนึ่งในทายาทผู้สืบสายเวทวิทยาพุทธาคมในสายสมเด็จรุ่นแห่งนครจำปาสักราชอาณาจักรลาวที่ยังดำรงขันอยู่ในปัจจุบัน โดยสมเด็จรุ่นเป็นที่เลื่องลือในคุณธรรมและอภิญญาอภินิหารอาทิสามารถเดินบนน้ำได้ ย่นระยะทางได้ แปลงร่างได้ เดินทะลุภูเขาได้กล่าวกันว่าภิกษุสงฆ์ยุคก่อนโน้นต่างดั้นด้นสืบเสาะหาสมเด็จรุ่น เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษามหาวิทยาคมตลอดจนวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่หมุนเองก็ดันด้นธุดงค์ผ่านอุบลราชธานีเข้าประเทศลาวเพื่อสืบเสาะหาสมเด็จรุ่นแต่ไม่พบแล้วมาพักอยู่กับหลวงพ่อมหาเพ็งวัดลำดวน ในช่วงนั้นหลวงปู่ได้ใช้เวลาค้นคว้าศึกษาพระไตรปิฎกในเรื่องพระวินัยปิฎกและพระอภิธรรม ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงการเจริญกรรมฐานล้วนๆ ประมาณ2 เดือนกว่า แล้วก็ออกธุดงค์กลับสู่ประเทศไทยเข้ากรุงเทพมาพักนักที่วัดหงส์รัตนาราม ต่อมาธุดงค์ไปทางอีสานเข้าสู่ประเทศลาวอีกหลายครั้ง จนกระทั่งท่านมีอายุ 30 ปีกว่าแล้ว คราวนั้นหลวงปู่ได้พบกับฆราวาสชื่ออาจารย์ฉัน ซึ่งมีศักดิ์เป็นเหลนของสมเด็จลุนที่จังหวัดนครพนม โดยเรียนวิชาจากอาจารย์ฉันจนหมดภูมิแล้ว อาจารย์ท่านจึงได้แนะนำฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ดำเหลนของสมเด็จลุนปรมาจารย์ใหญ่ที่สืบสายเวทวิทยาพุทธาคมในสายสมเด็จลุน ในการฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ดำนั้น มีกฎเกณฑ์รายละเอียดมากทั้งยังต้องทดสอบภูมิปัญญา และอำนาจของกระแสจิตที่ต้องเข้มแข็งพอที่จะเรียนวิชาของท่านได้ ในรุ่นที่หลวงปู่ฝากตัวเป็นศิษย์นั้นมีมากกว่า 50 รูป แต่หลวงปู่ดำท่านทดสอบวิชาแล้วคัดออกจนเหลือแค่3รูป มีหลวงปู่หมุน หลวงพ่อส่งวัดม่วง ลพบุรี และอีกรูปหลวงปู่ลืมชื่อไปแล้ว สำหรับพิธีครอบครูของหลวงปู่ดำนั้นมีของยกครูที่หลวงปู่จำได้อย่างแม่นยำคือ 1 ผ้าไตรจีวร 2 บาท 3 ทองคำหนัก 10 บาท สำหรับทองคำจะคืนให้เมื่อเรียนจบ และมีข้อห้ามประการสำคัญอีกคือ ห้ามสึกตลอดชีวิต ถ้าสึกไปชีวิตก็จะหาไม่ ในการครอบวิชานี้ถือว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาวิทยาคมในสายของสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสัก ซึ่งกว่าจะเรียนจบต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญเพียรอย่างมาก ได้จำวัดพักผ่อนวันละ4 ชั่วโมงเท่านั้น อาหารต้องฉันมื้อเดียว และขั้นตอนสุดท้ายที่จะสำเร็จวิชานี้จะมีการทดสอบอย่างพิสดาร อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าหลวงปู่หมุนท่านสำเร็จวิชาสำเร็จธาตุสี่มาจากสายสมเด็จลุน ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าวิชาสายนี้ลึกลับเกินปุถุชนคนธรรมดาจะเรียนได้สำเร็จ ผู้ที่จะเข้าถึงได้ต้องเป็นผู้ที่มีบารมีมาแล้ว นับชาติไม่ถ้วน เพราะการควบคุมธาตุสี่ได้นั้นผู้ที่จะสามารถทำการนี้ได้ต้องสำเร็จจตุตฌานเป็นบาทฐานในการทำ และยังต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของกสิณจตุธาตุทั้งสี่ได้แก่ดิน น้ำ ลม และไฟอีกด้วย หลังจากนั้นหลวงปู่ก็กลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านจานจนได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสและพระอุปัชฌาย์ รับสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวนที่พระครูมุน ทิตสีโล หลวงปู่ได้ปฏิบัติศาสนกิจตามที่ได้รับมอบหมายเป็นเวลาถึง 20 ปี จึงลาออกจากทุกตำแหน่ง ต้องการใช้ชีวิตที่เหลือบำเพ็ญสมณธรรมปฏิบัติพระวิปัสสนาธุระอย่างเดียว ประมาณปีพุทธศักราช 2587 ในช่วงที่หลวงปู่อายุ 50 ปี ท่านเก็บบริวารออกธุดงค์บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าดงดิบ โดยลำพังแต่ผู้เดียว และในช่วงนี้เองที่หลวงปู่ได้พบกับอาจารย์จ้อยและอาจารย์ขวัญวัดป่าหนองโลง ในระหว่างที่หลวงปู่ธุดงค์โดยบังเอิญ อาจารย์ทั้งสองจึงได้นิมนต์หลวงปู่โปรดญาติโยมที่วัดป่าหนองโลม หลังจากที่หลวงปู่หมุนเดินธุดงค์แสวงหาธรรมอยู่หลายสิบปี ประมาณปีพุทธศักราช 2520 ท่านจึงกลับมายังวัดบ้านจาน ซึ่งวัดบ้านจานในยามนั้นมีอายุกว่า 200 ปีอยู่ในสภาพทรุดโทรม ท่านจึงได้พัฒนาวัดสร้างอุโบสถขึ้นมา ด้วยหยาดเหงื่อและแรงจิตทำให้อุโบสถเสร็จสมบูรณ์ในเวลาอันสั้น นอกจากนี้ท่านยังได้ช่วยเหลือลูกศิษย์และสหธรรมิกอีกหลายวัดเช่น วัดป่าหนองลม วัดโนนพึ่ง วัดซับลำไย และคณะศิษย์วัดสุทัศน์ในการสร้างถาวรวัตถุของวัดจนเป็นที่มาของวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมในหลายรุ่นต่อมา ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเมื่อวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังแทบทุกรุ่นที่ท่านจัดสร้างขึ้นจึงเป็นที่นิยมในหมู่ศิษยานุศิษย์ ด้วยเชื่อในพลังแห่งบุญญาฤทธิ์จิตตานุภาพของท่าน จนกระทั่งเมื่อเวลา 7:30 น.วันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2546 หลวงปู่หมุน ทิตสีโล พระอมตะเถระ5แผ่นดินแห่งวัดบ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษมรณภาพลงอย่างสงบบนกุฏิ สิริอายุ 109 ปี 86 พรรษา ตัวกูเป็นหนึ่งบ่เป็นสองในแผ่นดินนี้ ตัวกูเป็นเหล็ก ตับกูเป็นทองแดง เผาตัวกูบ่มีไม้ อมตะวาจาหลวงปู่หมุน ทิตสีโล วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ สุดท้ายนี้ขอจบคลิปหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานไว้เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ก่อนจากกันขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้มีความสุข ร่างกายแข็งแรงแทงหวยให้ถูกรางวัลใหญ่เฮงเฮงปังปัง ตั้งเข้ารัวๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ